ลงนะหน้าทองเมตตามหานิยมเสริมความปัง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดธูปนะคะ วันนี้นะคะ พิเศษมากเพราะว่าโก้เนี่ยจะพาทุกคนมาลงนะหน้าทอง ก็จะบอกว่าที่เนี่ยพิเศษมากตรงที่ปกติแล้วเนี่ยคนไทยเข้าไม่ถึงหรอก เพราะว่าอาจารย์ที่นี่นะคะ โด่งดังไปถึงต่างประเทศฮ่องกงมาเลสิงคโปร์ที่สำคัญอ่ะคนจีนบินมาเยอะมาก ปกติแล้วที่เนี่ยเต็มไปด้วยคนจีนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษที่รายการสะบัดธูปจะพาทุกคนมาดูว่าการลงนะหน้าทองที่ปังที่สุดมันเป็นยังไง รายการนี้นะคะ เป็นรายการเกี่ยวกับความเชื่อการมูแล้วก็ความปัง เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นางเป็นคนที่สวยมาก รวย ดูดีไปหมดมีตำแหน่ง แต่ว่านางก็มีความเชื่อคล้ายๆกันกับโก้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอนางข้างในกันค่ะ เราเจอแขกรับเชิญแล้ว น้องโย
อ้าวสวัสดีค่ะพี่โก้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ น้องโยชิ
มีธูปหรือเปล่ารายการอะไรสะบัดธูป
สะบัดธูปน้องโยแต่ไม่มีธูป
อ่าตอนนี้มีธูปไหมอ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีทำไมหน้าคล้ายพี่จังเลยเดี๋ยวนี้
เรามาสายมูเหมือนกันสายมูก็จะมีความออร่าในตัว
โอ้อยากสวยเหมือนโยว่ะ จริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่มูค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาโก้ไปไหนไปไหว้พระหรือว่าไปมูที่ไหนแล้วมันปังอะไรอย่างเงี้ยโก้ก็จะคอยบอกน้องโยตลอดเพราะว่าเราสนิทกันเราจะคุยกันเรื่องนี้บ่อยเนาะน้องโยเหมือนแบบพี่โก้บูชาไหนดีอันนี้ไหนปังไหมหรืออะไรเนาะพอโก้อะรู้ว่าเดี๋ยวจะมาที่คุ้มนะหน้าทองที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
นึกถึงน้องโยคนแรกก็เลยโทรเลย พอบอกว่าจะมาลงนะปุ๊บโยตอบว่า
ไปค่ะ
ที่พี่พาน้องโยมาเนี่ยอาจารย์ที่เนี่ยโด่งดังมากดาราจีนสิงคโปร์ฮ่องกงพวกนักธุรกิจอะไรเงี้ยบินเพื่อมาลงนะกันที่นี่นะคะ
คือจริงๆดู location อะค่อนข้างที่จะไกลห่างร้างผู้คนแต่พอมาไม่ใช่นะคะคือคนมาสักการะเยอะมากคือโรงจอดรถคือรถแบบจอดเต็มคนเข้ามาแบบแวะเวียนกันมาเรื่อยๆค่ะ
อือฮะ จริง แน่น แต่วันนี้มันพิเศษมากพอน้องโยมามันไม่ได้แค่แบบการลงนะอะไรอย่างนี้อาจารย์บอกว่าเราจะมีการอาบน้ำมนต์ด้วย
ขอแบบเต็มแม็ก
เต็มแม็กของอาจารย์เลยงั้นเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์กันเลยไหมโย
ป่ะค่ะพี่โก้
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะตามมาค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในคุ้มของอาจารย์สุบินแล้วนะคะคุ้มข้างในก็จะแบบร่มเย็นลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะทยอยกันเข้ามาเนาะน้องโย
ค่ะ จริงๆเข้ามากันไม่ขาดสายเลยค่ะพี่โก้ แล้วก็เข้ามาข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบเตะตาเตะใจเพราะว่าเป็นสิ่งของแต่เรายังไม่แวะละกันเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ใส่มู ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปพบอาจารย์ดีกว่าข้างในเนาะได้ค่ะไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์สุบินกับแม่ครูฟ้าใสแล้วนะคะอาจารย์สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะหนูต้องสอบถามอาจารย์นิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของการทำคุ้มเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ ก็คุ้มนี่ทำมาได้8 ปีละที่จริงอ่ะตั้งใจไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจใครมาแล้วไหว้พระมีจิตใจให้สงบเหมือนคิดซะว่าเป็นบ้านหลังที่สองของเราก็ได้มาแล้วก็มาไหว้พระแล้วก็สบายใจและอีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อช่วยเหลือหรือบรรเทาเนาะให้ทุกคนที่มาแล้วก็อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างหลายๆด้านช่วยเสริมให้เป็นกำลังใจ
อืม อืม อืมให้
กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นการลงหน้าหน้าทองหรืออาบน้ำมนต์หรือว่าจะเอาวัตถุมงคลต่างๆไป
บูชา
ใช้บูชา ก็เพื่อเสริมกำลังใจให้
อืม
ก็ประมาณว่าใครที่มาสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็จะได้ความสบายใจกลับไปใช่ไหมคะ
ความสบายใจกลับไป
คนส่วนใหญ่เลยเขามีปัญหาอะไรเขาถึงมาที่นี่
ส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องโชคลาภด้วยรองลงมาก็นี่แหละเรื่อง
รัก
ความรัก
ความรัก <laughs> เรื่องความรักนี่แหละ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหา
อาจารย์ความรักนี่เป็นสิ่งที่คนเราต้องการมากๆเลยนะฮะรองจากเงิน
ความรักเนี่ยเหมือนแบบว่าเรามีกำลังใจเนาะถ้าแบบได้รักใครแล้วอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เสริมกำลังใจพอได้กำลังใจปุ๊บก็สิ่งอื่นๆก็ตามมาแต่ว่าไม่ใช่คู่รักกันก็ได้อาจจะเนี่ยเราเจอกันเนี่ยก็รักกันเหมือนครอบครัวพี่น้องญาติพี่น้อง
อืม อืม อ๋อเป็นความรักหลายรูปแบบ
เป็นกัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ
บางคนแบบทำธุรกิจมีบุคลากรในบริษัทหลายอย่างก็ต้อง
หลายรูปแบบ
ก็
ใช้ความรัก
อืมรักลูก
อ่า
เออรักรักในเออ
น้อง
เราจะเห็นว่าอย่างคนต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เจอกันกอดกันมันเหมือนแบบว่ารักกันแบบไม่ใช่เชิงชู้สาวเนาะก็คือให้กำลังใจกัน
ใช่ค่ะ อาจารย์คะงั้นเดี๋ยววันนี้หนูขอเงินงานปังๆแล้วก็ความรักแบบเวอร์ๆเลยค่ะหนูอยากมีแฟน
ได้ครับเดี๋ยวก็ดูว่าจะทำอะไรกัน
ส่วนหนูก็งานแบบปังๆไปเลยนะคะคูณ10 คูณร้อย
ไม่ขอแฟนเหรอโย
ไม่ได้แม่แฟนมีอยู่แล้ว
อุ้ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นค่ะ
แอบหยิกอย่างนี้ได้ปะ
เน้นเรื่องการงานจริงๆค่ะมารอบนี้
แฟนคลับเยอะ
ใช่ค่ะแฟนคลับค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะขอไปคุยกับอาจารย์การส่วนตัวแป๊บนึงค่ะ
นี่ฉันจะรวยแล้วอ่ะ
อยากรู้สึกจังเลยว่าทองคำแท้ๆมาแปะตรงหน้าเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะคะ สีจะขึ้นไหมไม่ขึ้นเนาะ ปังปังปังเท่านั้น
อันนี้ก็ลงเป็นหน้าทอง108นะคะเป็นขั้นสุดของอาจารย์สุบินเลยนะคะต่อไปก็เป็นคิวของน้องโยเดี๋ยวไปดูน้องโยกันนะคะฉันจะรวยแล้วจะมีผัวด้วย
หน้าใสกว่าเดิม
ตอนนี้นะคะทั้งโก้ทั้งโยอ่ะก็ได้ลงนะหน้าทอง108เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาถามอาจารย์ต่อดีกว่าว่าหนูสองคนทำอะไรดีคะอาจารย์เพื่อความปัง
ก็เพื่อความปังเราลงนะหน้าทอง108เสริมเสน่ห์เมตตาไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เสริมโชคลาภการเสี่ยงโชคด้วยก็คือจุดเทียนเทพอินแปลงสีหูห้าตาข้างในเทียนเนี่ยไส้เทียนจะเป็นอักขระเลขยันต์ของทางล้านนาคนล้านนาเนี่ยเชื่อกันว่าการจุดเทียนเนี่ยเป็นการเสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภให้กับตัวเราเอง
อ๋อ ค่ะ ทั้งเรื่องงานเงิน
เรื่องงานเงินอะไรได้หมดเพราะว่าคนทางเหนือเนี่ยก็จะชอบจะมีความเชื่อว่าบางทีนะฝันไม่ดีบ้างฝันเห็นผีหรือเห็นสุนัขอะไรเงี้ยก็จะจุดเทียนหมายความว่ามีปัญหาไม่สบายใจอะไรก็จะจุดเทียนเพื่อเสริมดวงชะตาด้วยเสริมโชคลาภให้กับตัวเราเอง
ได้เลยค่ะงั้นต่อไปเราไปจุดเทียนกันดีกว่านะคะ
ไปจุดเทียนเนี่ยไปที่
ได้ค่ะแล้วอันนี้นะคะก็เป็นเทียนเทพอินแปลงกายค่ะสี่หูห้าตานะคะที่ข้างในอาจารย์บอกว่ามีอักขระหมดเลย
เห็นอินแปลงสี่หูห้าตา ข้างในเป็นอักขระ เลขยันต์ล้านนา
ในระหว่างที่เข้ามาเนี่ยก็จะเห็นเทียนวางอยู่เยอะมากก็เลยถามอาจารย์นิดนึงว่าเทียนอันที่วางเยอะๆนี่คือ
อันนี้เป็นเทียนที่ลูกศิษย์ทางเมืองจีนเนาะส่งรายชื่อมาเพื่อจุดขอโชคขอลาภหรือว่าจะขอความรักก็มีเป็นเทียนอินคู่ก็มี
อ๋อ มาไม่ได้เพราะว่าติดโควิดแต่ว่าก็ให้อาจารย์จุดทำพิธีแทนให้
ติดโควิดมาไม่ได้ ก็ส่งรายชื่อวันเดือนปีเกิดมาให้แล้วพร้อมขับคำอธิษฐานเคยมีคนจีนเขามาเขียนคำอธิษฐานแต่อาจารย์อ่านไม่เป็นนะจุดสีห้าตาองค์ใหญ่เนี่ยอธิษฐานอะไรไม่รู้แหละเขาว่าถ้าได้แล้วเขาจะมาทำบุญ100,000
อ๋อ
บาททีนี้ก็ผ่านไปสัก3 เดือน6 เดือนแหละเขาก็ส่งมาบอกว่าจะมาทำบุญก็เลยว่าทำบุญอะไรเขาบอกเขียนคำขอไว้เนี่ยอธิษฐานขอ10 ล้านเพื่อจะเอาเงินไปทำหน้า
โอ
ก็ได้จริงๆ
้ ได้จริงๆเราก็เลยเอาเงิน100,000
นะ
บาทมาทำบุญ
นอกจากทำหน้าแล้วเราก็ต้องทำบุญด้วย
คนจีน
ใช่เราต้องสวยด้วยหน้าแล้วก็สวยที่ในด้วยนะคะอยู่แล้ววันนี้เราขออะไรกันดีล่ะ
เอาไงแม่พันหรือหมื่น
หมื่นล้านเลยเหรอ
หมื่นล้านเลย
ได้
10%ก็ยังดี
โอเค เดี๋ยวเราไปจุดเทียนกันนะคะอันนี้เป็นเทียนเสริมเพื่อความปังของเรายกดวงแก้ดวงเสียเงินทองการงานเสน่ห์น้องโยเนี่ยเราปังมากองค์ท่านใหญ่มาก
คือเวลาเราดวงดีอ่ะจะทำอะไรมันก็ดีไปหมดเนาะโก้เนาะ
ใช่มันเป็นจังหวะดีโอกาสดีโชคดีอะไรอย่างเงี้ย่นะไปเดี๋ยวเราไปจุดกันค่ะ
ใช อ๋อ
น้องโยและอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะอาจารย์กระซิบบอกมาว่าหลังจากที่เราจุดเทียนเสร็จเนี่ยเราอธิษฐานเสร็จแล้วเราจะไปลูบที่ถุงเงินขององค์อินแปลงกายกันค่ะเดี๋ยวเราไปลูบกันเพื่อจะเอาเงินทองกลับบ้าน
ค่ะ อืม
น้องโย
ค่ะพี่โก้
แต่ความปังของเรายังไม่หมดแค่นี้
ยังมีต่ออีกเหรอ
อาบน้ำมนต์อาจารย์อาบให้เองเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอาบน้ำมนต์แบบปัดเป่าสิ่งไม่ดีอะไรที่เรามันไม่ดีที่มันเกาะแกะเราให้มันออก่ไป
ใช บางทีเราจะประสบความสำเร็จเราก็จะแบบไม่นะเกาะเราอะไรอย่างเงี้ย
มี มีอุปสรรคอะ
ใช่เราก็จะแบบล้างออกให้หมดเนาะ
เราจะล้างอะ เราไปเลยไหม
ไปเลยค่ะพี่โก้
ไปค่ะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกาโยอริยสาวกาจาปุถุจาสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเตปัสสนาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะมนัสสะสังโฆสังฆัสสะพุทโธพุทธังลังนะโมธัมมังอะระหังสังโฆสังฆังอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิโสมีหลังมีแก่ในชั้นออกวันของเราขอทานนะเสมนาเตเตสมาตาเสโวพระโมพุทธสมิ
อุ้ยน้องโย
สดชื่นมากค่ะพี่โก้
ตอนนี้พี่รู้สึกเหมือนมีพลัง
เมื่อกี้ลูกค้าดีลงานแล้ว confirm
หรอ
ปังมาก
ผู้ชายพี่ก็ทักเต็มเลยเอาไงล่ะ
<chuckles> รู้สึกสบายใจเหมือนที่ท่านอาจารย์ท่านบอกว่าใครที่รู้สึกกลุ้มใจหรือว่าเครียดเกี่ยวกับปัญหาชีวิตต่างๆรุมเร้าอย่างเงี้ยที่นี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยสบายใจเนาะ
ค่ะ เราเหมือนเข้ามาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่วันนี้เราได้เสริมด้วยไงทำพิธีต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
สำหรับคนที่มีความเชื่อรู้สึกว่าอยากมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถมาได้ที่คุ้มนาหน้าทองของอาจารย์สุบินนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะ
search เลยใน Google Map มาง่ายมากสำหรับสะบัดธูป EP นี้ก็ขอบคุณน้องโยชิมากๆเล
คุณพี่โก้เช่นกันนะคะขอบคุณ
ย
ค่ะ
love love มากเป็นน้องที่น่ารักนะคะแล้วสำหรับ EP หน้านะคะเราจะไปไหนกันเพื่อความปังเพื่อความมูนะคะรอติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย